เรื่องจริงไม่น่าจริงคืนนี้จะพาคุณผู้ชม ย้อนไปชมปฏิบัติการการย้ายบ้านทั้งหลังที่มีน้ำหนักร่วม 40 ตันครับ ข้ามแม่น้ำแม่กลอง งานนี้บอกเลยครับว่าไม่ง่ายแน่นอน ทุกขั้นตอนล้วนมีอันตราย และพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ ไปชมกันครับ ผู้คนมากมายต่างเฝ้ารอเหตุการณ์สำคัญในการย้ายบ้านข้ามแม่น้ำแม่กลอง ทีมงานขนย้ายได้ตัดสินใจรับงานที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้ เพื่อการย้ายบ้านโบราณหลังนี้ให้ง่ายขึ้น ทีมงานขนย้ายได้ตัดเสาฐานทั้ง 16 ต้น และสอดฐานเหล็กเข้าไปแทน ก่อนที่ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้น
อุปสรรคของมันก็คืออยู่ระดับน้ำขึ้นน้ำลง ต้องทำงานแข่งกับน้ำ เพราะว่าถ้าใช้แพเล็กเล็กไปพอบ้านลงมาปุ๊บถ้าโดนลมหรือโดนคลื่น แพอาจจะพลิกลงสู่ลงน้ำได้บ้านก็คือจะพังคืนลงมา
ลักษณะของบ้านไทยทรงสเปนทำให้คฤหาสน์หลังนี้แปลกตากว่าหลังอื่น และประวัติที่มีมานานร่วมกว่า 100 ปี ยิ่งทำให้น่าสนใจมากขึ้นไปอีก
บ้านนี้เป็นของชื่อเก่าเขาชื่อ เขาเรียกกันเกาเหลียงนะ เป็นเขาทำเป็นอู่เกาเหลียงคนนี้มีฝีมือมาก เขา ไปเป็นทหารเรืออยู่หน่วยพักครินทร์ แล้วก็เอานามสกุลเนี่ยมาเป็น เกาเหลียงพักครินทร์ แต่บ้านเนี่ยเขาจะตั้งชื่อเป็นพักครินทร์
ทีมงานขนย้ายต้องเร่งมือทำงาน พร้อมกับดูแลภายในไม่ให้มีการบุบสลายและผุพังแม้แต่นิดเดียว ปัญหาก็คือพวกเขาจะย้ายบ้านข้ามแม่น้ำ โดยที่จะให้บ้านอยู่ในสภาพเดิมได้อย่างไร เวลาล่วงเลยมาจนถึงค่ำคืน ซึ่งคนงานพยายามที่จะลากบ้านที่มีน้ำหนักกว่า 40 ตัน ลงแพเหล็ก ซึ่งถ้าการวางแผนครั้งนี้ผิดพลาดเพียงนิดเดียว อาจหมายถึงชีวิตและทรัพย์สินทั้งหมดก็ไปได้ครับ ไม่นานนักพวกเขาก็ช่วยกันย้ายบ้านลงแพเหล็กได้สำเร็จ แล้วพรุ่งนี้งานสำคัญที่รอพวกเขาอยู่ก็คือนำบ้านทั้งหลังข้ามแม่น้ำแม่กลองไปที่วัดปทุมคณาวาส ดูเหมือนว่าเช้านี้จะมีผู้คนให้ความสนใจกับงานกุศลกันอย่างเนืองแน่น แต่ก่อนที่จะย้ายบ้านโบราณหลังนี้ทางผู้คุมงานและเจ้าอาวาสได้ปรึกษากันอยู่หลายครั้ง เราไปชมบ้านที่กำลังฝ่าดงคลื่นกันเลยครับ ในที่สุดบ้านโบราณหลังนี้ก็มาถึงที่วัดปทุมคณาวาสอย่างปลอดภัย
ทีแรกก็จะให้ประทำเป็นกุฏิ ทีนี้ เราเห็นแล้วว่าเขาทำกุฏิแล้วมันก็ ไม่มีที่จะลง ทีนี้ศูนย์แพทย์เนี่ย เรากำลัง ดำเนินการอยู่ประชาชนก็มาก ก็เลยต่อเป็นศูนย์แพทย์
ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของบ้านนะครับ ที่หลวงพ่อ จัดมาให้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นข้างในจะเป็นในส่วนของคลังยาทั้งหมด เป็นคลังยาแล้วก็มีห้องประชุมมีวิดีโอโปรเจคเตอร์พร้อมครับ มีเครื่องฉายพร้อมมีแผ่นพร้อมทุกอย่าง
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ได้รับการบูรณะใหม่ ซึ่งทางวัดและบริษัทห้องเย็นดวงใจสมุทรได้ร่วมมือกันทำเป็นศูนย์แพ